คืออะไรเอ่ย อุ้ย นี่นะ เครื่องบินก็ไม่ใช่นะ ไม่เข้าใจ จุดสองจุด อยู่บนฟ้านะคะ ไม่เคลื่อนไหวด้วย นิ่งเงียบสงบ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวซูมสิ ซูม ซูม อะไรเอ่ย คุณคือใคร <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว จะเป็นดาวเทียมเป็น เครื่องบินก็ไม่ใช่อ่ะ เครื่องบินมันต้องเร็วกว่านี้นะคะมันต้องเคลื่อนไหว อันนี้ไม่เคลื่อนไหวเลยเนาะ โคมไฟ โคมไฟมันก็ต้องเคลื่อนขึ้นข้างบนสิ เนี่ย ไม่เอา อุ๊ย สั่นหน่อยนะคะ เนี่ย ไม่ได้เฟกนะ ดู อุ้ย อุ้ย อะไรเอ่ย ใครรู้ช่วยบอกที อยู่ที่สตุตการ์ดนะคะ คืออะไร เทมเบอรีนเหรอ ไม่ใช่นะ บอลลูนเหรอ บอลลูนก็ต้องเคลื่อนที่สิ อันนี้ไม่เคลื่อนที่เลยนะคะ สงบเงียบ โอเค <laughs> แค่นี้แล้วค่ะ